ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการคืนค่าโรงงานของเครื่อง GSP A3 นะครับผม โอเคเราก็เปิดเครื่องนะครับ ครับ มาถึงตัวหน้าจอทำงานนะครับเราก็ไปที่เมนูนะครับโดยการสัมผัสตรงนี้นะครับหรือว่าจะกดปุ่มเมนูตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็มาที่ระบบนะครับตรงนี้นะครับ ครับผมเสร็จแล้วนะครับก็มาที่เมนูตัวรองสุดท้ายตรงนี้นะครับคืนค่าเดิมนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมก็จะมี ข้อปฏิบัติอยู่2ข้อนะครับก็คือ แน่ใจว่าจะคืนค่าโรงงานนะครับแล้วก็กดเมนูเพื่อปฏิบัติตามคำแนะนำนะครับก็กดตกลงไปนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งเครื่องก็จะแจ้งว่ากรุณาปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็ทำการปิดเครื่อง ครับผมแล้วก็เปิดใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการคืนค่าโรงงานแล้วนะครับ ก็เหมาะสำหรับ การแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับในกรณีที่เครื่องมีปัญหา Error นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ